มไปอิ่มอร่อยกับของอร่อยอีกอย่างหนึ่งที่จังหวัดตรังค่ะ นั่นก็คือหอยจ๊อปูแล้วก็แห่กึ้นนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้พบว่าที่อำเภอนายงจังหวัดตรังค่ะ มีร้านอยู่ร้านหนึ่งนะคะ ที่ครอบครัวช่วยกันทำนะคะ หอยจ๊อแล้วก็แห่กึ้นมากว่า ยี่สิบ ปี ยืนยันว่ามีการใช้สูตรตามแบบโบราณทั้งหมดค่ะ ที่บ้านเลขที่ สองหนึ่งเก้า หมู่หนึ่ง ตำบลละมอ อำเภอนายง จังหวัดตรังค่ะ บอกว่าที่บ้านหลังนี้นะคะ มีการผลิตหอยจ้อปูแล้วก็แห่กึ้นค่ะ โดยมีนางรัชนียุ่นชั้นอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี เจ้าของสูตรต้นตำรับหอยจ้อแม่เล่นตัง แล้วก็ลูกๆร่วมกันทำหอยจ้อตามที่ได้รับออเดอร์มาแต่ละวันค่ะ โดยบอกว่าสูตรการทำหอยจ้อนะคะ แล้วก็แห่กึ้นเนี่ยเป็นสูตรของครอบครัวตั้งแต่พ่อแม่และก็ญาติญาติที่รับอาชีพนะคะเป็นพ่อครัวรับจัดงานเลี้ยงต่างๆ ทั้งงานแต่งงานศพหรือว่างานศาลเจ้า ซึ่งบอกว่าสมัยก่อนนั้นจะไม่มีการถ่ายทอดวิธีทำเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ คนที่จะเรียนรู้เนี่ยก็ต้องมายืนดูค่ะ แล้วก็คอยซักคอยถามขณะที่เขากำลังทำ ซึ่งบอกว่าจากการเรียนรู้ตรงนั้นแหละค่ะ ก็มาลองผิดลองถูกนะคะ แล้วก็ปรับสูตรกันไปเรื่อยๆ จนปัจจุบันค่ะ ทางบ้านนี่ก็บอกว่าสามารถที่จะทำหอยจ้อแล้วก็แห่กึ้นปูได้นะคะด้วยความอร่อยและที่สำคัญเนี่ยก็ผลิตตามออเดอร์การขายแทบไม่ทัน ก็บอกว่าสูตรเด็ดของการทำหอยจ้อปูแล้วก็แห่กึ้นที่นี่ค่ะ ก็คือเรื่องของวัตถุดิบที่จะใช้ของดีมีคุณภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมูชิ้นเนื้อปูสด กุ้งสดนะคะ ซึ่งหมูจะต้องใช้มันแข็งของหมูเท่านั้น และก็ชั้นเนื้อแดงตามต้องการบดจนเรียกว่าได้ขนาดในปริมาณที่พอเหมาะผสมกับเครื่องปรุงต่างๆนะคะส่วนไฮไลท์ก็คือเรื่องของเนื้อปู บอกว่าที่นี่จะใช้เนื้อปูที่สดใหม่ ใช้ส่วนกล้ามเนื้อแน่นๆค่ะ ไม่ใช้ส่วนฝอยใดๆเลย ส่วนกุ้งสดจะใช้กุ้งแชบ๊วยทะเล ซึ่งเนื้อจะเหนียวหนึบอร่อย หากใช้วัตถุดิบที่ดีก็จะทำให้ได้รสชาติอร่อยเข้มข้น ส่วนเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีทั้งกระเทียมรากผักชีน้ำมันหอยซีอิ๊วขาว น้ำมันงาพริกไทยแป้งไข่ไก่ แล้วก็น้ำตาลปรุงรสตามสูตรค่ะเมื่อผสมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาขึ้นรูปด้วยฟองเต้าหู้ แล้วก็นำไปนึ่งให้สุก ก็จะได้หอยจ้อเนื้อแน่นๆค่ะ หลังจากนั้นก็นำมาบรรจุในถุงสูญญากาศ รอส่งขายให้กับลูกค้า บอกว่าช่วงที่ขายดีก็จะเป็นช่วงหน้าเทศกาลละค่ะ ทั้งช่วงงานแต่งตรุษจีนแล้วก็เชงเม้งรวมถึงศาสตร์จีน ซึ่งปัจจุบันหอยจ้อแม่ปูเล่นนะคะ มีให้เลือกซื้อ สาม ชนิดก็คือหอยจ้อปู ส่วนประกอบหลักก็จะบอกใช้ปูนะคะที่เนื้อคุณภาพจริงๆนะคะ และที่สำคัญปัจจุบันนี้เขามีการตั้งขายหน้าร้านอยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลละมอ อำเภอนายงจังหวัดตรังด้วยนะคะ แล้วก็มีการขายออนไลน์ โดยมีลูกสาวของคุณอรไทยค่ะ ซึ่งเป็นผู้สืบทอดสูตรนะคะ ดูแลการขายผ่าน Facebook ปัจจุบันเนี่ยก็เจอกับเรื่องของสถานการณ์โควิดนะคะ บอกว่าไม่สามารถที่จะไปจัดงานแบบที่เคยจัดได้อีกแล้วค่ะ ก็ตอนนี้ต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสก็คือการทำหอยจ้อปูขายแบบนี้แหละค่ะ ทั้งที่หน้าร้านแล้วก็ส่งขายออนไลน์ โดยตอนนี้บอกว่ามีรายได้นะคะ ขายเดือนละประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม ทั้งนี้นะคะราคาของหอยจ้อนะคะก็จะมีตั้งแต่ราคากิโลกรัมละหกร้อยบาท เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ห้าร้อยยี่สิบ บาท ใครที่สนใจสามารถโทรไปสั่งกันได้ที่ ศูนย์ แปด หก เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด แปด แปด หรือที่ Facebook หอยจ้อแม่เล่นตรังก็ได้ค่ะ ชมไปอิ่มอร่อยกับของอร่อยอีกอย่างหนึ่งที่จังหวัดตรังค่ะนั่นก็คือหอยจ๊อปูแล้วก็แห่กึ้นนะคะซึ่งปัจจุบันนี้พบว่าที่อำเภอนายงจังหวัดตรังค่ะมีร้านอยู่ร้านหนึ่งนะคะที่ครอบครัวช่วยกันทำนะคะหอยจ๊อแล้วก็แห่กึ้นมากว่า ยี่สิบ ปียืนยันว่ามีการใช้สูตรตามแบบโบราณทั้งหมดค่ะ ที่บ้านเลขที่สองหนึ่งเก้าหมู่หนึ่งตำบลละมออำเภอนายงจังหวัดตรังค่ะ บอกว่าที่บ้านหลังนี้นะคะมีการผลิตหอยจ้อปูนแล้วก็แห่กึ้นค่ะโดยมีนางรัชนียุ่นชั้นอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีเจ้าของสูตรต้นตำรับหอยจ้อแม่เล่นตังแล้วก็ลูกๆร่วมกันทำหอยจ้อตามที่ได้รับออเดอร์มาแต่ละวันค่ะ โดยบอกว่าสูตรการทำหอยจ้อนะคะแล้วก็แห่กึ้นเนี่ยเป็นสูตรของครอบครัวตั้งแต่พ่อแม่และก็ญาติญาติที่รับอาชีพนะคะเป็นพ่อครัวรับจัดงานเลี้ยงต่างๆทั้งงานแต่งงานศพหรือว่างานศาลเจ้าซึ่งบอกว่าสมัยก่อนนั้นจะไม่มีการถ่ายทอดวิธีทำเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะคนที่จะเรียนรู้เนี่ยก็ต้องมายืนดูค่ะแล้วก็คอยซักคอยถามขณะที่เขากำลังทำซึ่งบอกว่าจากการเรียนรู้ตรงนั้นแหละค่ะก็มาลองผิดลองถูกนะคะแล้วก็ปรับสูตรกันไปเรื่อยๆจนปัจจุบันค่ะทางบ้านนี่ก็บอกว่าสามารถที่จะทำหอยจ้อแล้วก็แห่กึ้นปูได้นะคะด้วยความอร่อยและที่สำคัญเนี่ยก็ผลิตตามออเดอร์การขายแทบไม่ทัน ก็บอกว่าสูตรเด็ดของการนำหอยจ้อปูแล้วก็แห่กึ้นที่นี่ค่ะก็คือเรื่องของวัตถุดิบที่จะใช้ของดีมีคุณภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นหมูชิ้นเนื้อปูสดกุ้งสดนะคะซึ่งหมูจะต้องใช้มันแข็งของหมูเท่านั้นและก็ชั้นเนื้อแดงตามต้องการบดจนเรียกว่าได้ขนาดในปริมาณที่พอเหมาะผสมกับเครื่องปรุงต่างๆนะคะส่วนไฮไลท์ก็คือเรื่องของเนื้อปูบอกว่าที่นี่จะใช้เนื้อปูที่สดใหม่ใช้ส่วนกล้ามเนื้อแน่นๆค่ะไม่ใช้ส่วนฝอยใดๆเลยส่วนกุ้งสดจะใช้กุ้งแชบ๊วยทะเลซึ่งเนื้อจะเหนียวหนึบอร่อยหากใช้วัตถุดิบที่ดีก็จะทำให้ได้รสชาติอร่อยเข้มข้นส่วนเครื่องปรุงนะคะก็จะมีทั้งกระเทียมรากผักชีน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวน้ำมันงาพริกไทยแป้งไข่ไก่แล้วก็น้ำตาลปรุงรสตามสูตรค่ะเมื่อผสมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะก็มาขึ้นรูปด้วยฟองเต้าหู้แล้วก็นำไปนึ่งให้สุกก็จะได้หอยจ้อเนื้อแน่นๆค่ะหลังจากนั้นก็นำมาบรรจุในถุงสูญญากาศรอส่งขายให้กับลูกค้าบอกว่าช่วงที่ขายดีก็จะเป็นช่วงหน้าเทศกาลละค่ะ ทั้งช่วงงานแต่งตรุษจีนแล้วก็เชงเม้งรวมถึงศาสตร์จีน ซึ่งปัจจุบันหอยจ้อแม่ปูเล่นนะคะมีให้เลือกซื้อ สาม ชนิดก็คือหอยจ้อปู ส่วนประกอบหลักก็จะบอกใช้ปูนะคะที่เนื้อคุณภาพจริงๆนะคะและที่สำคัญปัจจุบันนี้เขามีการตั้งขายหน้าร้านอยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลละมออำเภอนาโยงจังหวัดตรังด้วยนะคะแล้วก็มีการขายออนไลน์โดยมีลูกสาวของคุณอรไทยค่ะซึ่งเป็นผู้สืบทอดสูตรนะคะดูแลการขายผ่าน Facebook ปัจจุบันเนี่ยก็เจอกับเรื่องของสถานการณ์โควิดนะคะบอกว่าไม่สามารถที่จะไปจัดงานแบบที่เคยจัดได้อีกแล้วค่ะก็ตอนนี้ต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสก็คือการทำหอยจ้อปูขายแบบนี้แหละค่ะทั้งที่หน้าร้านแล้วก็ส่งขายออนไลน์โดยตอนนี้บอกว่ามีรายได้นะคะขายเดือนละประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัมทั้งนี้นะคะราคาของหอยจ้อนะคะก็จะมีตั้งแต่ราคากิโลกรัมละหกร้อยบาทเจ็ดร้อยห้าสิบบาทแล้วก็ห้าร้อยยี่สิบบาทใครที่สนใจสามารถโทรไปสั่งกันได้ที่ ศูนย์ แปด หก เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด แปด แปด หรือที่ Facebook หอยจ้อแม่เล่นตรังก็ได้ค่ะ